กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดียามสวยๆเด้อจ้า ลงคลิปซะพี่น้องมัน กราบสบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนจ้า
บ่ผ่านซ้ำมันไป สบายดีป่าลุง
โง่มาโง่มา เอ้ยมาแต่ไปในเมืองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จ้ะ ไปในเมืองเรื่องธุระของน้องสลาย หลายลบหลายต่าวพี่น้องสิ
ซื้อรถมาเซอร์ไพรส์
สิเฮ็ดให้อันน่ะ
เอ้เฮ
เฮ็ดพาสปอร์ตให้สลาย้นะ มักบ่
สบายดีปะลูก สบายดีปะลูกอะทุ
เอ้ยมักเอาเหยียบตั้งหน้าพี่ตีนน่ะ บ่ถึง
เอ้เฮ้
โอ้มันพอดีบักอ้าย ขอบใจอีป้าหลายๆซื้อรถมาสองคันพี่น้องแต่เอาว่าเฮาเอาลงไปให้บักอ้ายละคันหนึ่ง อันนี้ บักอ้ายพาคินซื้อให้ คันนี้ก็สามร้อยห้าสิบพี่น้อง คันของบักอ้ายพาคินน่ะเก้าร้อยห้าสิบ แม่อ้ายพาคินซื้อให้สองคัน
เอ้ เฮ้
ซื้อให้ลูกเพิ่นแล้วก็ซื้อให้หลาน
เอ้เฮ้
คักบ่ลูกโอ้ยอีหล่าคักเออ
ตบมือตบมือ ตบมือ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้รถ
ตบมือตบมือ
มาแล้วดีใจ
ตบมือ
ที่แรกเขาก็สิบ่ได้เอาดอกพี่น้องบัดไปเลยราคาพอเอาหั้นนะสองคันน่ะพันสาม ป้าเพิ่นก็เลยว่าซื้อให้
เอ้เฮ้
เขาเจ้าลดให้สองคันน่ะพันสามก็เลยเอามาให้ไอรินคันน้อย บักอ้ายเพิ่นบ่ยอมอยากได้คันนี่เมียนบักอ้ายก็ เอาเอามึงรู้มาจนคุ้ง เฮ้ยยิ้มบ่หุบ <laughs> ยิ้มบ่หุบเลย
ลมแห้งอีก เฮ้เฮ
ขอบใจ้อีป้าไหมขอบใจเด้อ
เฮ้ ดึงดึง
โอ้ยจนในเก่งดังสิฮักย้อนกระตาหั้นแหล้ว
เออเออ ทางอยู่สวรรค์หกร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยผู้อยู่สวรรค์น่ะอืมอันนี้สามร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย ก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเอาให้ไอรินคันหนึ่งซะ
เป็นอย่างบ่เห็น
ก็เลยเอามาให้ไอรินนำ บักอ้ายก็อยากได้แบบนี้คือกัน หวยสมาลมแห้งกระดักกระโดดแท้เด้ กลับมาลมแห้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เออน้องบ่ขึ้นตาบ่ขึ้น ที่จริงนะเฮาก็บ่ได้ตั้งใจขึ้นไปซื้อรถดอกพี่น้อง เฮาตั้งใจขึ้นไปแล่นเอกสารให้สลาย ของน้องชายน่ะก็เขาเจ้าว่ายังอีกอาทิตย์หนึ่งก็ออกพาสปอร์ตแต่บัดนี้เฮ็ดให้สลายตื่ม โอ้ยยิ้มบ่หุบ ป้าเพราะว่าเบิ่งรถมาให้หลานแหน่ ก็เลยเบิ่ง ราคาพอพังเพราะเอามาให้ไอรินนำแหน่ก็เลยได้มาเซอร์ไพรส์ไอริน เซอร์ไพรส์ไอรินน้อย
ไม่ยืดเลยแหละ
อยากขึ้นเองนั่นดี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 ขึ้นเองก็ได้ กระบะไปพาคินอยากได้รถคันนี้นำอยากได้เบิดสอง
เปิดยังไม่แก้เลยอยู่
บัดแม่เพิ่นได้เงินอีกจั่งเอาให้อีก เขาเจ้าไปทางอื่นแต่เราบ่ได้ไปอั่นตอนเราไปเราก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง ฟ้าวไปฟ้าวมานำ
เอิ้น
ยิ้มบ่หุบเลยคนเฮา โอ้ตายตายตายแน่ <laughs> เกิดอุบัติเหตุ <laughs> เป็นอะไรลูก โอ้ไอรินเกิดอุบัติเหตุรถปีนกระทันหัน โอ้ย ไอรินเอ
หาบ่อ้ยากเทิง
ย ขาเพิ่นบ่ถึงพี่น้องมึงบ่ ไผมัดเขาให้แนวนี้เอ้ยลาย บ่เหรอเออ
นั่งดี
แค่เพิ่นเพิ่นนะ
อยู่ไป อยู่ไปเออ มักแล้วนี่พี่น้องยิ้มบ่หุบเลย
ๆแล้วตีนมันไปใส่อะนะ
ยิ้มโอ้ยชนแม่ชนแม่ <laughs> ชนแม่ ผู้วินไปใช้โรงเรียนบ่ท่านได้มาบ่
เขาเอายังซานกระตา
โอ้ยก็ไผสิจักนำเขาก็ย่างหั้นแหละเนาะ ไปแล่นเอกสารก็ เท่าได้มื้อเท่าได้ลบแหละพี่น้องจักอิหยังอีหยา ยาก อธิบายบ่ถูก น่ะๆๆมันสิปิ้นอีกแล้วนะ อันยินน่ะ ยิน เฮ้ยไปหางุมกับแป้งมากินตำบักหุ่งปะ บอก หนาวแน่บ่ได้ลงของ ไปขุดเอาแถวตะพังมันค่ะ
เออ
เจซายังบ่มาบ่วะ
นายผมไม่แต่ใช่
ไปส่งเครื่อง
ฮะ
ไปส่งเครื่อง
ผมโปรเจกต์อะ
จักเด้
ใน
อืมอืมอืม อื อืม
<laughs> พอใจแห้งนะกับรถคันนี่นะยิ้มเดี๋ยวนอนตื่นแล้วนี่
น่าจะตื่น
เออสัมภาคนหากาตื่นเออขับรถขับรถสีแดงคือกันอีกได้เขามักอายนะกะเอาตีนไปทูนี่นั่นนะบักอ้ายนะไปตามอีทเพิ่นว่ามันบ่มีลมเพิ่นว่าได้
ตัวมันอ่อน
เออลมมันอ่อนเพิ่นว่าเพิ่นบีบเบิ่งตีนมันธรรมแท้มันบ่มีลมซื้อรถมาเซอร์ไพรส์ไอรินยิ้มบ่ฮุบเลย ขอบใจอีป้าหลายๆเด้อที่ซื้อรถให้ไอริน
บีบบีบนี่อืม
ขาบ่อยากถึง <laughs> เอาเอาเอาแนวมาติดเมียนนะก็เทปมาติดตีนเมียนอันเด้อันเด้มันก็ยื้อใส่เพราะมันมักบ่ถึง ตูดออกอีก
ตูดมันก็ได้หนังกันนั่นแหละ
อืมอืม หนังกรงเล็ก แค่มือน่ะก็ยังจับบ่ถูกเลยนะเขานะ <laughs> ขากบ่ลูกอีหลาขากบ่ได้โลดโอ้ยช่างลมเด้อพี่น้องเอ้ย
นะครับครับรื่น ขับรถขับรถรื่นรื่น
ลมสาอีหยังก็บ่ฮู้สาโพดสาโพ
อ้าวยูทูบเบอร์ตามคนตายนะ
ฉันบ่
มันเลยลงเหตุ
ยูทูบเบอร์จำอันเออนะคะอันนั้นนะยูทูบเบอร์ตำเด็กน้อยเสียชีวิตนะบ่มีไผอยากให้เกิดดอกเนาะพี่น้อง มันเป็นอุบัติเหตุบ่มีไผตั้งใจดอกแม่ใหญ่ลงเฮ็ดเวียกรวมสาธุจนสิเที่ยงอากาศมื้อนี้ครึ้มๆลมๆคือฝนจะตก
บ้า
สิเอาไปยังผ้าผ้ามากระบก
ลงเหตุ
ไปปักซ่องก็บ่ได้ได้อีหยังดอกพี่น้องได้แต่รถนี่แหละพวกแนวตั้งใจเอาเอกสารไปให้
อุ้มมางานยังอยู่บ่
นี่กับหมากเสียมมาเมียนหาหน่อไม้สลายหมากละสิบบาทหมากเสียมมาเมียนหาหน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้เริ่มป่งเอาตายลูกข่อยแน่เป็นอะไรอุบัติเหตุครั้งที่สองเอาร้อยนี่แล้วบอกอ้ายนะแม่
กระตาหมุน
กระตาเป้เลยเป้เอ้ยเอาขึ้นมันก็กลับขึ้นจับขึ้นให้น้องนะแม่
มาให้เอ่ยขี่ซะ
รถจะมีสามคิดได้เลยก็ได้
ว้ายรถอีร้อยมันเก่งให้
ซาเล้ง เนาะรถซาเล้งเนาะเหรอ
รถสามล้อนะร้อย
รถตุ๊กตุ๊กสามล้อ
นะเฮ้ยมันสิไปกินกระบอกน้ำเจ้า ร้อยเจ้าอย่าไปกินไหนมันสิไอนะ รถอันกระตาเพิ่นก็บ่
จับไว้
แบบไพ่สิ
ป้าป้าเนาะ แม่ไอ้พากินซื้อให้อ้าโถไอ้วินจะคือสกปรกเถิด หมากเสียหมากละสิบบาทหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สิบบาทหนึ่งบอล โอ้ยตัวสิบบาท
โอ้จะหาได้บ่
เออ
ได้
ว่าคือเพิ่นหาได้สิบบาทก็ทางงาม
ได้ ได้
ไปขี่รถหนนะสิหมุนมาหยังเดียวนี่
เปิด ไปไหน ฮะ ไปเลย
ลมกับลมโพดลมโพยไปทางใดต่อหม้อนี่ก็ขอปิดคลิปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องไอรินนำเด้อป้าลุง สบายดี